สวัสดีค่ะ พบกับครัวชนาภัทรค่ะ วันนี้ครัวชนาภัทรจะพาเพื่อนๆมาทำข้าวเหนียวมูนค่ะ ข้าวเหนียวมูนสูตรนี้บอกเลยว่าข้าวนิ่มค่ะ นิ่มข้ามวันเลยนะคะ แล้วก็ข้าวเงาใส เม็ดสวยน่าทานมากๆค่ะ เพื่อนๆสามารถทำไว้ทานเป็นข้าวเหนียวมะม่วง หรือว่าจะเป็นข้าวเหนียวทุเรียน ตามฤดูกาลได้เลยนะคะ มาเริ่มกันเลยค่ะ เริ่มต้นก็คือนำข้าวนะคะ ไปล้างให้สะอาดนะคะ ล้างหลายๆน้ำเลยค่ะ ให้น้ำขุ่นๆของข้าวเนี่ยออกมาให้หมดค่ะ แล้วก็แช่ทิ้งไว้ประมาณ ห้า ชั่วโมงนะคะ วันนี้นะคะเราใช้เป็นข้าวเหนียวเขี้ยวงูนะคะ น้ำหนัก หนึ่งพัน กรัม หรือว่า หนึ่ง กิโลกรัมนั่นเองค่ะ ข้าว หนึ่ง กิโลกรัมเนี่ย เวลาเราทำข้าวเหนียวมูนออกมาแล้วเนี่ย จะได้ข้าวเหนียวมูนอยู่ที่ สอง กิโลกรัมนะคะ พอแช่ครบ ห้า ชั่วโมงแล้วนะคะ เราก็นำมาสะเด็ดน้ำค่ะ แล้วก็มาใส่กับผ้าขาวบางนะคะ รองผ้าขาวบางก่อนแล้วไปนึ่งค่ะ น้ำเดือดแล้วให้เราเอาน้ำข้าวลงไปนึ่งได้เลยนะคะ น้ำเพื่อนๆจะใส่ใบเตยหรือไม่ใส่ก็ได้นะคะ ถ้าใส่ก็จะเพิ่มความหอมให้กับข้าวค่ะ นึ่งไปประมาณ ยี่สิบ นาทีนะคะ หลังจากนั้นให้เรากลับข้าวค่ะ เอาด้านบนลงด้านล่างนะคะ แล้วก็นึ่งต่อไปอีก ยี่สิบ นาทีค่ะ แล้วเรามาเตรียมในส่วนของน้ำกะทิกันค่ะ ส่วนผสมของน้ำกะทิก็จะมีน้ำตาลทราย มีเกลือป่นค่ะ แล้วก็มีหัวกะทิค่ะ หัวกะทิเพื่อนๆจะใช้เป็นกะทิกล่องหรือว่ากะทิคั้นสดก็ได้นะคะ แล้วแต่ความสะดวกเลยค่ะ นำหัวกะทิลงใส่ลงไปในหม้อเลยนะคะ เราจะเอาไปเคี่ยวก่อนนะคะ น้ำตาลทรายค่ะ แล้วตามด้วยเกลือป่นค่ะ เคี่ยวทุกอย่างให้ละลายนะคะ แล้วก็น้ำกะทิเดือดนะคะ คนไปเรื่อยๆนะคะ จนน้ำตาลละลายค่ะ เมื่อน้ำกะทิของเราเดือดแล้วนะคะ ข้าวที่เรานึ่งไว้สักครู่ก็สุกแล้วนะคะ เราก็ปิดไฟได้เลยค่ะ แล้วไม่ต้องเปิดฝา เปิดฝาลังถึงนะคะ ให้ปิดฝาไว้อย่างนั้นค่ะ จากนั้นก็ นำข้าวนะคะ มาใส่เทใส่ในชามผสมได้เลยค่ะ ข้าวต้องร้อนนะคะ แล้วก็น้ำกะทิก็ต้องร้อนด้วยค่ะ ข้าวและน้ำกะทิทั้งสองอย่างต้องร้อนจัดนะคะ เทน้ำกะทิ ที่เดือดพล่านเนี่ยค่ะ ปิดไฟแล้วก็เทใส่ในข้าวเลยค่ะ ใช้ทัพพีหรือว่าจะเป็นพายก็ได้นะคะ คนนะคะ ให้ทุกอย่างเข้ากันดีค่ะ ทั้งน้ำกะทิและก็ข้าวนะคะ จากนั้นเราจะปิดฝานะคะ ทิ้งไว้ค่ะ ยี่สิบ นาทีนะคะ หาอะไรมาทับไว้ก็ได้ค่ะ เพื่อให้ เพื่อไม่ให้ลมเข้าไปด้านในนะคะ พอครบ ยี่สิบ นาทีนะคะ เราก็กลับข้าวค่ะ ใช้ทัพพีหรือว่าพายางแบบนี้ก็ได้นะคะ กลับข้าวเอาด้านล่างขึ้นมาด้านบน แล้วก็เอาด้านบนลงไปด้านล่างนะคะ แล้วปิดฝาทิ้งไว้อีก สิบ นาทีค่ะ ข้าวเสร็จแล้วนะคะ ใช้ทัพพีหรือว่าพายางเกลี่ยเกลี่ยข้าวให้ปาดปาดหน้าข้าวให้เสมอกันแบบนี้นะคะ ก่อนที่เราจะปิดฝานะคะ จากนั้นเราก็ปิดฝาทิ้งไว้อีก สิบ นาทีนะคะ พอครบ สิบ นาทีแล้วเราเปิดฝาออกค่ะ ข้าวของเราก็จะอิ่มน้ำกะทิแบบนี้นะคะ น้ำกะทิที่เราใส่ไปเมื่อสักครู่ก็จะไม่มีเหลือแล้วนะคะ เพราะว่าข้าวได้ดูดน้ำกะทิไปหมดแล้วนะคะ เม็ดก็จะเงาสวยนะคะ อิ่มน้ำกะทิแบบนี้ค่ะ เป็นอันเสร็จเรียบร้อยค่ะ สำหรับข้าวเหนียวมูนของเรานะคะ เพื่อนๆสามารถทำไว้ทานเป็นข้าวเหนียวมะม่วง หรือว่าจะข้าวเหนียวทุเรียนนะคะ หรือว่าจะเป็นข้าวเหนียวหน้าสังขยาก็ได้นะคะ สูตรนี้รับรองว่าอร่อยค่ะ เพื่อนๆลองนำไปทำกันดูนะคะ ทำง่ายๆค่ะ ไม่ยุ่งยาก หากเพื่อนๆชอบคลิปนี้นะคะ ฝากเพื่อนๆกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามครัวชนาภัทรด้วยนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปใหม่ต่อๆไปค่ะ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีค่ะ